สบายดีพี่น้องป้องไปสุขุสุคน มื้อนี้พามากินส้มจ้ะ หมากแอปเปิ้ลทุบเละแล้ว แล้วก็หมากเบนหมากเล็บแมวบ้านเฮาอะนะ damson เนาะนี่เป็นแจ่วปลาแดกพริกป่นจ้ะพี่น้อง น้ำลายแตกโอ๊ย บ่ดอกเฮ็ดแบบนี้เอา ไม่อยากลาด ชิมไปนี่ก่อนเด้อ มาเด้อพี่น้องมากินน้ำอายไอ้คืออยากกินส้มจ้ะ แอปเปิ้ล แซ่บบัดตาย ลาดดีกว่า ไปแซ่บไปแซ่บแซ่บน้ำจิ้มมันบ่ทั่ว ใส่กะปิใส่หอม แซ่บมากเลยอะ หมากแอปเปิลโคนี่อันใดฟาดก็ฟาดได้จ้ะมันเป็นบางพันธุ์ damson ฝาดจังหน่อยจ้ะ เม็ดใหญ่ๆ นอนหนาวหน้ามันเนี่ยพี่น้องเอ้ยแซ่บจ้ะหมากนี่มันสิแซ่บไอ้ให้ลอง คือหมากพุนเลย ให้มันฝากกว่า ผลไม้ป่า ที่ไผ่ภาษาแซ่บแซ่บ ฝากอุดหนุนขนมจีนเนี่ยได้จ้ะเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้จ้ะ ส่งมาเนี่ยจักมันไปติดโควิดอยู่ใส่จ้ะ เบิ่งส่งแล้ว ส่งมาหอดอายดอก จักไปอยู่ใส่ ที่สอง3อาทิตย์แล้วบ่ตามละ เพราะว่าอายบ่รู้เลยว่ามัน ข้างอยู่ใส่พี่น้องจะฝากอุดหนุนในจ้ะเด้อผลิตภัณฑ์ KPP Channel ไผ่บ่แซ่บไอแซ่บแซ่บ แซ่บบาดใจ พี่ดาเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากได้แค่น้ำนัวเนาะน้ำนัวมันแซ่บ ไอเซียดปลาแดกขายอยู่เด้อแต่ว่าถ้าให้ไอเมือไทยก่อนเนาะ ของลองแข็งแรงลงไปจ้ะ สดแบบนี้ แซ่บ แดดออกมาเนี่ยมาพริบ ฝนตก ไม่อยากไปซื้อของ ฝนตกกับบ่พ่อแบบหลายดอกลมหลายกว่าฝน ปล่อยๆ พายุต่างประเทศโอ้ยผมนี่ก็ได้แอปเปิ้ล ซอยได้อีหลี มันเลิศ แจ่วกะปิ คนอยู่นี่เนาะเขาปลูกหมากแอปเปิ้ล หล่นถิ่มตามทาง อะไรเสียดายคือบ้านเฮานะมั้งเนาะคือมะม่วงนะหล่นถิ่ม แซ่บ พ่อใหญ่อ่านใน Google เนาะมันสามารถที่จะทำแยมได้ด้วย อันนี้ บังเม็ด ด่านไม่แซ่บ เปรี้ยว พาพี่น้องกินส้มจ้ะ คือยาก น้ำแตกน้ำตาแตกแตน มาไป แซ่บแซ่บ คำใหญ่ๆ น้ำลายแตกโพกโพกกินส้มนี่มากคัก กินส้มได้สะใจขนาดแล้วเนาะ สุกละ อันนี้บ่อ้วนหรอกนะ ฝาดดีไปยัง แต่มันก็บ่ได้ฝาดปานส้มหม้อเด้อจ้ะ ฝาดคือหยังฮะ ฝาดคือหมากเบน ฝาดแค้นๆ <laughs> พี่น้องจ๋า อ้ายอิ่มแล้วเด้อจ้ะเด้อ ขออนุญาตไปก่อนนะจ๊ะ เจอกันคลิปใหม่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ KPP หลายๆ เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย